สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 23 เดือน 9 2024 นะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี BANPU BDMS PTTEP CPALL BBL KBANK DELTA PTT EA แล้วก็ ADVANC ตามลำดับนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะอ่ะเซต ใน Time Frame Day เนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะแต่ว่า ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่เราให้ไปก็คือ 1,459 ไม่สามารถผ่านได้เห็นไหมตรงนี้นะก็คือแนวต้านตรงนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยน Time Frame ไปดูใน Time Frame 1 ชั่วโมงเห็นไหมขึ้นไปทดสอบโป้งแล้วย่อเลยแอบภูมิใจกับตัวเองนะแนวรับแนวต้านนี่แข็งจริงๆนี่นะอ่ะโอเคนะครับสำหรับตัวเซตเนี่ย จากกราฟใน Time Frame 1 ชั่วโมงแบบนี้หมายความว่า แท่งราคาสีแดงมีโอกาสย่อนะ มีโอกาสย่อมาตรงไหนก็ย่อมาบริเวณแนวรับ สำคัญก็คือ 1,437 มีโอกาสย่อลงมา มีโอกาสย่อลงมาเนี่ยใน time frame เล็กๆถูกไหม แบบนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้ซึ่งมันก็ สอดคล้องกับใน time frame ใหญ่ที่เรา วางแผนไว้ว่าเฮ้ยเขามีโอกาสขึ้นมาตรงนี้ ชนปุ้งแล้วก็มีโอกาสย่อนะครับมีโอกาสย่อแต่ว่าถ้ายังไม่หลุด 1,437 ก็ยังถือต่อไปได้ใครที่มีหุ้นนะใครที่มีหุ้นนะครับ อ่ะโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นรายตัวกันตัวแรกนะ BANPU BANPU ก็ไม่ไล่ซื้อนะ ไม่ไล่ซื้อแนวต้านอยู่ที่ 7.70 บาท นะส่วนแนวรับอยู่ที่ 5.70 บาท นะใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปนะระวังแรงขายที่ 7.70 บาท ส่วนแนวต้านถ้าทะลุผ่าน 7.70 บาทไปได้แนวต้านถัดไป 8.85 บาท 9.45 บาทตามลำดับนะ ถัดมา BDMS โอ้โหตัวนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ ขึ้นมาเหมือนกัน ขึ้นมาชนแนวต้านที่ 30.50 บาท แล้วก็ปิดนะมีแหย่ขึ้นไปหน่อยนึงมีแหย่ขึ้นไป31หน่อยนึงนะแล้วก็ปิดลงมา ที่ราคาแนวต้านพอดี ตัวนี้ก็ยังถือได้นะตัวนี้ก็ยังถือได้นะครับยังถือได้ถือไปนะเนี่ยมันมีแนวต้านตรงนี้เห็นไหม บางคนบอกเฮ้ยทำไมแนวต้าน ของ Money Better เรามัน ตรงจังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีวิชาอะไรเลิศหรูนะแต่ว่าเราเข้าใจพื้นฐานเข้าใจ basic อย่างถ่องแท้นะ เราก็เอาไป apply ได้นะเอาไป apply ได้ นะนี่แนวต้านคือตรงนี้ ก็ ถ้า วันจันทร์เปิดมายังสามารถยืนเหนือ30 บาท 50 สตางค์ได้ก็มีโอกาสไปต่อที่32นะใครที่มีหุ้นตัวนี้วาง stop loss ไว้ที่29 บาท 50 สตางค์นะครับ ถัดมา PTTEP ใครอยาก เทรดได้เพราะว่าอะไรก็คือเป็น2เขียวละ2เขียวแต่ต้องวาง stop loss ไว้ที่136นะ136นะถ้าหลุด136รอดูอีกทีคือ129รอดูอีกที129ซึ่งตัวนี้เป็นจุดที่แหมน่าเด้งจริงๆน่าเก็บจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นเนี่ยอดีตคือ เคยลงมาแล้วเด้งถูกไหม หรือ ถ้าจะเก็บก็เก็บโซนนี้ เนี่ย125ถึง129เนี่ยโซนเนี้ย ลงมาทิ่มแล้วเด้งถูกปะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ระหว่างทางอ่ะมันยังไม่สุดไง มันยังไม่สุดนะเพราะฉะนั้นก็ เทรดได้แต่ว่า ถ้าจะรับจริงๆเนี่ยรอรับแถวๆนี้ดีกว่า แล้วก็ถ้ามันหลุด123ก็ออกอะไรเงี้ย นะ ดีกว่าสำหรับ PTTEP นะแต่ว่าถ้าใครที่เข้าไปแล้ว ก็ถือต่อไปอย่าให้มันหลุด136แล้วกันนะแนวต้าน143ถัดมา CPALL เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมนะเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมแต่ แท่งราคาเปลี่ยนสีนะแท่งราคาเปลี่ยนสีแบบนี้ก็คือนั่นแหละคือคนซื้อคนขายสู้กันอยู่ นะ เพราะฉะนั้นใครที่มีหุ้นตัวนี้ วาง stop loss ไว้ที่63บาท50สตางค์นะ ถ้าหลุด stop loss ก็ออกก่อน หลุด stop loss ออกก่อนมารอแถวๆ60บาท61บาทโซนเนี้ยรอโซนข้างล่างดีกว่า play safe นะครับถ้าไปเข้าตอนนี้คือมันขึ้นมาเยอะแล้วเราต่อไปเยอะไป ไม่คุ้มไม่คุ้มนะ ถัดมา BBL BBL แท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้หมายความว่ามีโอกาสลงนะมีโอกาสย่อ ลงมาดังนั้นใครที่มีหุ้นนะก็พิจารณาขายทำกำไรออกบ้างนะครับพิจารณาขายทำกำไรออกบ้าง ส่วนตัวผมก็จะรอแถวๆนี้แหละ136 140เนี่ยรอให้มันย่อเพราะว่า คือ มันไม่มีอะไรที่แบบมันขึ้นไปแบบขึ้นไปไม่กลับลงมาเส้นค่าเฉลี่ยเพราะเส้นค่าเฉลี่ยคือมันก็เอาจำนวน แท่งราคาราคาปิดเนี่ยบวกกันไปเรื่อยๆแล้วก็หาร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 ไปเรื่อยๆถูกไหม สุดท้ายแล้วเนี่ย มันต้องวิ่งกลับมาหาเส้นค่าเฉลี่ยก่อน แล้วค่อยเลือกทางทีหนึ่งถูกไหมเนี่ยเหมือนตัวอย่างพวกนี้เห็นไหม มันฉีกออกมาก็ตาม มันก็วิ่งกลับขึ้นไปพยายามฉีกก็วิ่งกลับขึ้นไปพยายามฉีกออกมาก็วิ่งกลับขึ้นไปเห็นไหม สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้อง ย่อกลับลงมา เส้นค่าเฉลี่ยก็จะวิ่งตามขึ้นไปแบบนี้ แล้วมันค่อยเด้ง ถูกปะเพราะฉะนั้น ถ้า เราเห็นว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เราชอบงบดี นะเราชอบงบดีมากเลย ธุรกิจดูแนวโน้มโอ้โหดีมากเลย แต่ว่าราคามันไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรีบ เรารอนะเรารอ สุดท้ายแล้วเขาต้องวิ่งกลับมาถ้ามันงบดีจริงๆสินค้าดีจริงๆมันต้องมีย่อ แล้วเราค่อยรอรับแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ถือไป ถือว่าเป็นรอบใหม่ นะครับถือว่าเป็นรอบใหม่ อย่าไปเห่อซื้อเหมือนแบบ เหมือนกับอะไรนะลาบูบูป่ะ ที่บอกโอ้ย ตอนแรกๆที่คนเห่อแห่กันซื้ออะ ราคานี่เกินความเป็นจริงมากสุดท้ายแล้วเป็นไงฮะตอนนี้เป็นไงบ้าง กลับมาที่เดิมถ้าเราชอบลาบูบูจริงๆเราซื้อตอนนี้ไม่เสียหาย ถูกป่ะเช่นเดียวกันเหมือนกับหุ้นนั่นแหละนะมันขึ้นไปก็รอเราก็มีหน้าที่แค่รอนะครับ หรือว่าเราไปหาหุ้นตัวใหม่ ที่มันเพิ่งขึ้น ระหว่างที่เรารอก็ได้นะ โอเค KBank KBank ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันเลยทรงเดียวกันเห็นไหมเนี่ย ภาพประกอบอธิบาย ให้เพื่อนๆดูเห็นปะ ปื๊ดมันขึ้นมาสุดท้ายแล้วเป็นไงฮะลงมาเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนเดิม แล้วมันเลือกทางมันก็ไปต่อ ลงมาเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนเดิม ก็ไปต่อแบบเนี้ยถ้ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่ถูกปะเพราะฉะนั้น ตัว KBank ถ้าเราไม่มีหุ้นนะ ถ้าเราไม่มีหุ้น รอก่อนรอแถวๆเนี้ย แถวๆ135 140โซนนี้ โซนเนี้ยรอให้มันย่อลงมานะครับ แล้วก็ถ้าคุณ มีหุ้นนะแถวแถวทุนแถวแถว113 115แถวแถวนี้ถือไปเถอะถ้าไม่หลุด135ถือไปจนป่วยอ่ะนะเพราะว่า KBank เนี่ย ใน time frame มันเนี่ยคือ มันจะขึ้นแล้วนะ เนี่ยใน time frame มันเนี่ยมันจะขึ้นไปแล้วนู่นน่ะ เผลอๆได้เจอแถวแถว 195จากกราฟนะ แต่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวบางคนบอกโอ้ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอ เอา170ก่อน170ก่อนมันมีแนวต้านตรงนี้ถูกไหม มีแนวต้านตรงนี้ปึ๊บ170ผ่านได้ก็เนี่ย190ประมาณเนี้ยนะประมาณเนี้ยนะครับ มันขึ้นยัน time frame มันน่ะเพื่อนๆขึ้นยัน time frame มันแล้วก็ตัวนี้นี่ต้องเก็บอ่ะต้องเก็บถ้าคุณมีทุนดีๆนะทุน113 114เนี่ยต้องเก็บถือเลยอม dummy ไว้ <coughs> นะอม dummy ไว้เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เห็น ราคานี้อีกแล้วในช่วงระยะเวลาหลายเดือนถัดจากนี้ถูกไหม หลายเดือนถัดจากนี้อาจจะไม่ได้เห็น เพราะว่าโอ้ indicator เพิ่งขึ้นยังไม่ได้ overbought ด้วยนะ อาจจะไม่ได้เห็น นะครับก็ถือไปแต่ว่าถ้ามีทุนแถวแถว135 140ก็อาจจะมีย่อลงมาให้ อาจจะมีย่อลงมาให้เก็บได้นะเพราะฉะนั้นก็ รอมันย่อนะรอมันย่อนะถ้าใครไม่มีหุ้นแต่ถ้าคุณมีแถวแถวนี้ถือไป ถือไปนะครับ ถัดมา PTT เป็นแนวโน้มขาขึ้นแท่งราคาเป็นแบบนี้ก็สามารถเข้าซื้อได้นะวาง stop loss ไว้ที่32บาท75สตางค์แนวต้าน35บาทนะ ถัดมา DELTA โอ้โห DELTA ไม่ลงมาให้เราละ ทรงนี้ไม่ลงมาให้ละ เราก็ สามารถเข้าเทรดได้นะตัวนี้มันเป็น2เขียวเห็นไหม เนี่ย high ของแท่ง วันพฤหัส แล้วก็ high ของแท่งวันศุกร์เนี่ยมันทะลุเลยเห็นไหมมันทะลุมาแล้วก็เป็น2เขียวเข้าตามเงื่อนไขสามารถเข้าเทรดได้ วาง stop loss ไว้ที่102บาทแนวต้านตรงไหน118บาท50สตางค์118บาท50สตางค์ ก็จะเป็นการขึ้นไปทดสอบ high เดิมแล้วก็สร้าง high ใหม่ มีโอกาสสร้าง high ใหม่นะสำหรับเจ้าตัว Delta ตัวนี้ถ้ามีทุนอยู่แถวๆเนี้ยรอบนี้นะที่มันขึ้นมาเนี่ย63 6 65โซนเนี้ยถือไปเลยถ้าไม่หลุด90บาทถือไปนะ ถัดมา EA เป็นแนวโน้มขาลง ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับอยู่ที่8บาท60สตางค์แนวต้าน10บาท60สตางค์ มีรายใหญ่เข้ามายังนะยังไม่มีรายใหญ่เข้ามานะ ถามว่า เข้าซื้อดีไหมไม่ดีช่วงนี้คือหุ้นทุกตัวไม่เข้าซื้อแล้วรอขายอย่างเดียวรอรับ นะ รอรับ รอเขาย่อลงมา ถ้าจะขึ้น มันจริงๆเนี่ยมันต้องทะลุ 13.80 บาทแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยทรงนี้ น่าจะขึ้นไปทดสอบแล้วย่อลงมาแบบเนี้ย นะ ก็ใดๆก็ตามคือคนที่มี EA 8.60 บาทหลุดก็ขายออกก่อน นะหลุดขายออกก่อนนะครับ ถัดมาตัวสุดท้าย Advance เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ Advance เป็นแนวโน้มขาขึ้นหุ้น all time high แบบนี้ ถ้ามีทุนนะทุน189 195โซนข้างล่างเนี่ยถือไปเลยนะถือไปเลย แต่ว่าถ้ามีทุนแถวๆ228 235เนี่ยถ้ามันหลุด253ขายออกก่อนนะขายออกก่อนแล้วก็ใครที่ไม่มีหุ้นนะอยากตาม ก็ตามได้แหละแต่ว่าวาง stop loss ไว้ที่253ถ้าหลุด253ค่อยมารอแถวๆแนวรับตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะสำหรับ วันนี้ก็หวังว่า คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เทรดคนเดียวไม่มั่นนะอยากมีเพื่อนเทรดไปด้วยกันนะครับเพื่อนแชร์ความคิดกันนะ ว่าหุ้นตัวนี้ดีไหมวางแผนการเทรดของหุ้นตัวนี้นี่สามารถสมัครเป็นสมาชิก กลุ่มเทรดหุ้นกับเราได้นะครับ ก็จะมีกราฟให้ดูมีแผนว่าเฮ้ยถ้าเราจะเข้าตัวนี้เนี่ย มุมมองของแอดมินเนี่ยมองยังไง แอดมินก็จะวางแผนเทรดให้วางจุด stop loss จุด take profit ให้นะครับแล้วก็สำหรับหุ้นที่เราติดอยู่ เราถืออยู่มีมุมมองยังไงแอดมินก็ตอบให้โดย เราจะ based on กราฟเสมอ เราจะไม่ได้พูดลอยๆไม่ได้ my opinion หมายถึงว่าผมคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมจะ เอากราฟตัวนั้นมาปึ๊บแล้วดูเฮ้ย โอเคยังเป็นขาขึ้นอยู่นะถือได้นะ หรือว่าเฮ้ยโอ้ตัวนี้แนวโน้มขาลงนะเนี่ยถ้ามันหลุดตรงนี้เนี่ยอันตรายนะถ้าหลุดตรงนี้มีโอกาสลงมาที่ตรงนี้เลย เพื่อนๆสมาชิกก็แบบตัดสินใจเองแล้วว่า เอาไงดีนะครับเอาไงดีอะไรประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้เราก็จะพูดคุยกันนะครับสำหรับสมาชิก ของกลุ่มนะครับหุ้นนะหรือว่าใครอยากเข้าสมาชิก TFEX ก็ได้เหมือนกันนะแยกกันนะแยกกันหุ้นกับ TFEX แยกกันเหมือนกันมีกราฟมีแผนมีมุมมองนะครับให้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับสำหรับใครที่อยากให้ อ่านกราฟหุ้นตัวไหนนะก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมไปดูให้ว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เป็นที่นิยมเปล่า ถ้าติดใน top 50ไม่ใช่เซ็ต50เซ็ต100เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้นะครับวิเคราะห์กราฟให้แต่ว่าถ้าเป็นนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมส่งเป็นแบบข้อความแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ยให้ในคำถามนั้นๆนะโอเคนะวันนี้คงประมาณนี้สวัสดีครับ